สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดต่อในส่วนของการใช้หัววัด pH นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นของรุ่น PONPE ห้าร้อย ซี แอล ทีนี้พอเป็นรุ่น PONPE ห้าร้อย ซี พี เราจะใช้ได้สองโหมด คือโหมดวัด pH กับโหมดวัดคลอรีน ซึ่งตรงนี้เราอยู่ในโหมดวัดคลอรีนอยู่นะครับ วิธีที่จะเปลี่ยนโหมดกลับไปกลับมาระหว่าง pH และคลอรีนให้กดปุ่มตรงนี้ครับ zero ถ้าเป็น pH ก็คือปรับเปลี่ยนโหมด กดปึ๊บ อันนี้เป็น pH ครับ กดอีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็นวัดมิลลิโวลต์แล้วกดอีกทีหนึ่งจะกลับมาเป็นโหมดวัดคลอรีน นี้เราจะวัด pH แล้วก็กดไปปึ๊บ โอเคครับ ล้างหัววัดในน้ำเปล่า งั้นผมจะเริ่มวัดที่ค่าเจ็ดก่อน เวลาจะ calibrate ค่า pH นะครับ เราต้องมีน้ำยามาตรฐาน ซึ่งอันนี้ของผมจะมีค่า สี่ เจ็ด สิบ ผมจะสามารถ calibrate ได้โดยเลือกว่าหน้างานจริงผมต้องการวัดค่า pH ใกล้เคียงกับค่าไหน ถ้าผมต้องการวัดค่า pH ที่ สิบเอ็ด ผมจะ calibrate แค่ point เดียวแค่ point สิบ พอครับ ถ้าผมต้องการ calibrate ที่ผมหน้างานจริงผมใช้ pH ที่ ห้า ผมก็จะ calibrate แค่ point สี่ point เดียวพอครับเราไม่จำเป็นต้อง calibrate ทุก point ครับ วิธี calibrate ก็คือให้เรากดปุ่มปิดเครื่องค้างนะครับ กดค้างไว้ จนกระพริบครับผม จากนั้นก็ถือให้นิ่งๆ รอให้ขึ้นซาแล้วก็เอ็นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ทีนี้ผมจะลอง calibrate อีก point หนึ่งให้ดูครับ เป็นค่าสี่รอให้ค่านิ่งเล็กน้อยครับ โอเคครับ แล้วก็กดสองค้าง ผมปิดเครื่องค้าง โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการ calibrate นะครับ สำหรับวันนี้คลิปจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ